สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติ โอ๊ค ชาคริต หนุ่มหล่อละมุนคมเข้มจากแดนใต้ ประวัติเริ่มแรก ชื่อจริงชื่อชาคริต บุญสิงห์ ชื่อเล่นโอ๊ต โดยโอ๊ตเกิดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2539 และโอ๊ตก็เป็นคนที่เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในแดนภาคใต้ค่ะ ประวัติการศึกษา โอ๊ตกำลังศึกษาคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โอ๊ค ชาคริตมีส่วนสูง 186 เซนติเมตร น้ำหนัก 75 กิโลกรัม สำหรับด้านความสามารถพิเศษ โอ๊ตก็มีความสามารถในการเป็นพิธีกร ในด้านกีฬา โอ๊ตก็ชอบเล่นกีฬาบาสเกตบอล สำหรับสีที่ชอบ โอ๊ตชอบสีดำ ในด้านอาหารที่ชอบ โอ๊ตก็ชอบทานอาหารได้ทุกอย่าง แต่ว่าโอ๊ตก็ไม่ค่อยได้กินผักค่ะ สำหรับขนมที่ชอบ โอ๊ตก็ชอบขนมเอแคร์ สำหรับกรุ๊ปเลือด โอ๊ตก็มีเลือดกรุ๊ปโอค่ะ ประวัติวงการบันเทิง โอ๊ค ชาคริต เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงในปี พ.ศ. 2560 โดยโอ๊ตได้เข้าประกวด GSB Gen Campus Star 2017 และด้วยความหล่อและหน้าใส รวมทั้งมีบุคลิกภาพที่ดี โอ๊ตก็ได้รับรางวัลชนะเลิศฝ่ายชายคนที่ 1 ของภาคกลาง ต่อมาในปี พ.ศ. 2562 ด้วยความหล่อและเท่มีบุคลิกดีของโอ๊ค ชาคริต ก็ได้ชนะเลิศ M Star Man and Woman 2019 เป็นการประกวดในแบบนางแบบ และต่อจากนั้นโอ๊ตก็ได้รับโอกาสดีได้เล่นละครซีรีส์เรื่องแรกเรื่อง The Effect ออกอากาศทางช่องไลน์ และจากความหล่อและน่ารักของโอ๊ค ชาคริต ก็เป็นที่ถูกใจของผู้บริหารช่อง 7 ทำให้ได้มีโอกาสได้มาแคสติ้งและได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดของช่อง 7 สี HD โดยโอ๊ตก็ได้มีผลงานละครเรื่องแรกเรื่องตุ๊กตา และต่อจากนั้นโอ๊ตก็พยายามพัฒนาเรื่องการแสดงให้มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ และโอ๊ตก็เป็นหนุ่มที่อารมณ์ดี เวลาอยู่ในกองถ่ายก็ชอบที่จะหยอกล้อกับเพื่อนนักแสดงด้วยกัน ทำให้โอ๊ตเป็นที่รักของคนในกองถ่ายค่ะ ผลงานการแสดง ในปีพ.ศ. 2562 โอ๊ตได้เล่นละครซีรีส์เรื่อง The Effect โลกออนร้าย รับบทเป็นพี่เก่ง เป็นนักศึกษาหนุ่มคนดังที่มีเรื่องราวกับนักศึกษาหนุ่มชื่อว่าชิน ในปีพ.ศ. 2564 โอ๊ตได้เล่นละครทางช่อง 7 เรื่องตุ๊กตา รับบทเป็นตัดสา เป็นชายหนุ่มที่มาติดพันนางเอกค่ะ โอ๊ตได้เล่นละครเรื่องคทาสิงห์ รับบทเป็นอลงกต เป็นหนุ่มที่เอาแต่ใจ นิสัยงอแง ผู้มาพร้อมกับลิ่วล้อคู่ใจ ในปีพ.ศ. 2565 โอ๊ตได้เล่นละครเรื่องหงส์ฟ้า รับบทเป็นมานพ โดยเป็นเด็กวัดที่รูปหล่อและมาหลงรักและคอยช่วยเหลือหงฟ้าค่ะ โอ๊ตได้เล่นละครเรื่องสัจจะในชุมโจร หรือเสือสั่งฟ้า3 รับบทเป็นร้อยตำรวจโทณที ซึ่งเป็นตำรวจหนุ่มไฟแรงที่มีความซื่อสัตย์และรักศักดิ์ศรีของตัวเอง